ทุกคนข่าวนี้น้องหอมมาแต่งหน้าทำผมอีกแล้วค่ะ ส่วนพี่ต้นน้ำคุณแม่ก็แต่งหน้าทำผมให้ค่ะ แต่งหน้าไปไหนกันนะติดผีเสื้อ เพิ่มความฟุ้งฟิ้งซะหน่อย ตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วหน้าก็เสร็จแล้วจ้า และนี่ก็คือ ชุดที่น้องหอมใส่ในงานวันนี้ค่ะทุกคน สวยไหมคะทุกคน และพี่ต้นน้ำก็เป็นท่านขุนหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ และตำแหน่งของพี่ต้นน้ำวันนี้ ถือพานพุ่มของโรงเรียนค่ะ และตำแหน่งของน้องหอมก็คือดรัมเมเยอร์ค่ะ น้องหอมเป็นตัวแทนของสีชมพู ในระดับชั้นอนุบาล วันนี้น้องหอมยิ้มไม่ค่อยออกนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้องหอมเป็นไข้พอดีเลยค่ะทุกคน แต่ด้วยหน้าที่ที่น้องหอมได้รับมอบหมาย น้องหอมก็ต้องทำให้เสร็จภารกิจให้ได้ โชคดีวันนี้แดดไม่ร้อนมาก แล้วผอ.ก็ทำการเปิดงานกีฬาสีประจำปี สองห้าหกหก กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้าให้ห้าให้